นี่ทุกคนบ่ได้เว้าลิ้นเด้อใส่ได้แท้ๆอยู่แบบบ้านน้องอู
เพิ่นติดกันเนาะ
อยู่บ้านน้องอูนี่แบบอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์แฮงว่าเราบ่เคยใช้เงินอันนี้เลย
อยู่พี่ปกติกันเลยเนาะ
อยู่ปกติ
<laughs>
ห้าสิบบาทซาวบาทเอ้าอิหยังคือเว้าเงินเด้อไทยบ่เว้าเงินกีบเลย
อยู่ที่มันมอชายแดน ส่วนหลายก็ข้ามไปซื้อเพิ่นมา
เนาะ
ตอนนั้นเขาจะเปิดตลาดนัดอยู่แต่ก้าวข้ามน้ำห้องเฮียงไปแล้วก็ไปซื้ออยู่ฝั่ง
เนาะ
มากระทืบโลง โอ้เป็นอันนี้เนาะ
เออเขียน
ยาสด ยาสด
อันนี้ไม่อันนั้นเลย
กำลังเสือโคร่ง ว่านปากมดลูก เป็นเครื่องในก็มี เป็นปิ้งไก่ก็มีเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่าซื้อเงินบาทละ อยากซื้อหลายแนวเว้ย สบายดี สบายดีตอนเช้าๆเนาะ อยู่ที่แก่นท้าวเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณหน้าตลาด โอ้ ผมมาตรงกันข้ามกับหน้าบ้านพักเราเลย แล้วรถที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือรถมัน มันต้นเนาะอูเนาะ เขาเจ้าสับมาแห้งๆแล้วก็มาขาย
แม่
มื้อนี้มาอยู่กับน้องอูลองซาน หาก็ตื่น
สบายดี <laughs> หน้ายังบ่ทันได้ล้าง
มื้อนี้เราสิมาเฮ็ดคอนเทนต์หยัง
คือมื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเฮ็ดคอนเทนต์จ่ายเงินไทยในประเทศลาวเนาะทุกคนเนาะก็คืออันนี้บ่ได้เว้าเรื่องแบบว่าเฮ็ดเป็นคอนเทนต์เด้มันเป็นวิถีชีวิตประจำวันของคนอยู่ที่นี่เลย
แม่น
เมื่อคืนนี้เราไปสั่งข้าวกินเดึกมาแล้วอู้หิวข้าวอู้เลยไปออกไปสั่งข้าวแล้วเพิ่นเอามาให้อู้อู้ถามว่าเท่าใดห้าสิบบาทเพิ่นก็ว่าสิห้าสิบบาทคันถ้าเราห้าสิบบาทก็คือซาวห้าพันเนาะคันถ้าเรามีเงินลาวจ่ายก็ให้เพิ่นเลยคันถ้าเราบ่มีเงินลาวจ่ายก็เอาเงินไทยจ่าย
แม่น
แต่ว่าที่สำคัญไปกว่านั้นน้องอู้มีเงินไทยอยู่แล้วน้องอู้ก็มีเงินไอ้นี่ทุกคนเงินเหรียญบักหลายว่าเราไปไทยมาแบบเราไปซื้อเครื่องแล้วเขาทอนให้เราเก็บไว้เก็บไว้หั้นน่ะอืมนี่อันนี้มี
อยู่ อยู่เมืองเงินข้อยเอิ้นหมากแป๊ก <laughs>
อะอันนี้เป็นเงินพม่าพี่อันนี้เอาให้อุ๊ย
อุ๊ยๆๆตายๆๆๆๆมีค่าเนี่ยไปเอาไว้ บาทหนึ่งบาทหนึ่ง
นี่อันนี้คือเงินเหรียญที่เรามีนี่ไปเบิ่งกันสิบเหรียญสิบบาทเหรียญห้าบาทเหรียญอิหยังมีหมดนี่เราไปเบิ่งกันว่าเขาสิซื้อเขาสิเอาบ่เงินบาทเงินเหรียญนี่แล้วก็เราสิมีเงินบาทอีกเนาะจำนวนหนึ่งบ่หลายดอกทุกคนเป็นจำนวนน้อยๆหนึ่งเนาะอันนี้ห้าสิบบาทมีอยู่สองพันสองพันห้า
ไป อืม โอ้ มีอยู่เนาะ
มีอยู่
นี่ใบ ใบซาวก็มี
แม่น
เมื่อวานนี้โต่ยก็จ่ายไปประมาณหกสิบบาท ไปจ่ายค่านะ ค่าของกินเนาะอูเนาะ
อยาก
มื้อนี้เราเลยสิเอาไปเอาเงินบาทไปลองจ่ายอยู่ตลาดเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราอยู่ยืนอยู่ที่ตลาดแก่นท้าวโอ้โหเบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงไก่ทางเทิงพุ่น
แต่
เด้เห็นบ่
เออ
<laughs>
ไปเดี๋ยวเราไปตลาดกัน
อันนี้ขนาดร้านเขาเจ้าปิดเด้เขาเจ้าเอามาไว้แนวนี้เลย
เราบ่รู้ว่าตลาดสดอยู่หม้องไหนตัวโยย
วัดได้ เราลองเข้าไปนี่มันก่อนแล้วไปถามเขาเจ้าลองเบิ่งบ่
มันก็มี เออ
บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าปิดแล้วบ่จักเขาตื่นมาสวยโพด
นี่บ่
<laughs> ไปเราขึ้นไปนี่ลองเบิ่งอันนี้เราอยู่ที่แก่นท้าวเนาะมันก็น่าจะน่าจะลองลองเนาะว่าเป็นจั่งใดเพราะว่าตอนอยู่ตัวอยู่เมืองเงินเขาเจ้าก็ใช้เงินบาทคือกันเป็นหยังจึงใช้เงินบาทก็ญ้อนจากว่าเมืองนี้น่ะทุกคนมันติดกับประเทศไทยเลยเนาะทุกคนเนาะ
ชายแดนติดกันแบบ
แม่นชายแดนติดกันแล้วก็เวลาเขาเจ้าไปซื้อเครื่องซื้อของมีหยังเขาเจ้าก็มักสิข้ามไปไทยเนาะแล้วก็ไปซื้ออยู่พู้นเอามาใช้จ่ายอยู่พี้เขาเจ้าก็สิเอาเงินบาทคือเก่าเนาะเพราะว่าเขาเจ้ามักข้ามไป
เนี่ยตลาดตลาดสดนี้อยู่ทางไหนอยู่ไหนตัวเขาเคยเด้อ
อืมตลาดสดสิอยู่ทางในหั้นเนาะก็นี่แหละทุกคนเป็นหยังเขาจึงมักทอนเงินบาทเวลาเครื่องเครื่องของหยังหมดเขาเจ้าก็ข้ามไปเขาเจ้าก็เอาเงินบาทไปซื้อคือเก่าอิหยังประมาณนี้นะ
นี่คือชุดงาม
เขาเจ้าก็ต้องได้เปลี่ยนเป็นเงินกีบเขาเจ้าก็สิเอาเงินบาทไปก่อนเนาะ
โดยซื้อหยัง
นี่ทุกคนตอนนี้เรามาฮอดที่
หลายๆคน
ตลาดสดละ
โดยกับอู้ลมกันว่าเราสิซอกซื้อหยังไปเฮ็ดคอนเทนต์อยู่แม่น้ำเหือง
บ่รู้เทื่อว่าสิหาหยังไปกินอยู่แคมป์แม่น้ำ
อ๋อส่วนหลายเขาสิผักบุ้งแบบนี้เลยที่เขากินกับอ่ะ
แซ่บแซ่บเนาะ นี่ทุกคน บรรยากาศตอนเช้าๆ
เขาอ่ะ ข้าวปุ้นฮ้อนเลยนะก็น่าจะเป็นกินอีก
บ่รู้ว่าสิมีหยังแหน่เนาะสิไปถามลองถามแม่ค้าก่อนว่าเราสิเอาหยังมื้อนี้นี่ของเด่นๆอยู่เขตแก่นท้าวเขตปากลายเขตสารคามมะขามเนาะทุกคนเนาะต้องมีมะขามอาหารทะเลก็มีพวกปลาแห้งพวกปลาหมึกเนาะทุกคนเนาะมะเผ็ดเห็ดเห็ดอันนี้เหรอเขาเจ้าไปเฮ็ดอันไหนเฮ็ดขายเห็ดแห้งๆกรอบๆหั้นน่ะ
แม่นแต่ แต่ว่าเขาจะเอาตัวแก่มัน
อืม
ข้าวอ่อนๆน่ะบ่มันออกไปแกง
ปลาหมึก
ลูกนางฟ้าก็มี
อันนี้บ่ลอง
อืมทุกคนเครื่องอยู่นี่ก็คือมีแต่สินค้าจากประเทศไทยเบิดเนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งนี่แต่ละอันแต่ละอันต้องเป็นแบบสินค้าไทยเบิดเพราะว่าติดจากฝั่งไทยแหละเนาะทุกคน
อันนี้มันอย่างอันนี้
คัง
ฮะ
ที่คัง
ฮะอิหยังคะ
บ่ฮู้
ที่คังใส่หาใส่มีดใส่หานะ
โอ้ตัวลับเอ้ยบ่แม่นตัวนั้นเด้ตัวติดมีดหั้นน่ะข้อมีดหั้นน่ะ
อ๋อบ่ฮู้
ตัวเขาเจ้ามันเป็นข้อเอาซุบใส่แล้วก็ติดหั้นน่ะ
ข้าวปุ้นจักบาทนี่น่ะ
โลละสามสิบ
สามสิบบาท
เลย
สามสิบบาท
เงินเงินแบบเป็นอันเป็นเหรียญก็เอาอะหรือว่าเอาแต่เอาแต่แบบเป็นเป็นใบเบี้ย
เรียนก็ใช้
เหรียญก็ใช้เนาะ
เหรียญก็ใช้คือกัน
อันนี้จักอันนี้จักบาทนี่นะ
สิบบาท
เอาตัวนี้ไปกินเหรอ
เอาเอา
สิบบาทเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเขามีเงินเหรียญอยู่เพราะว่าไปไทยหนองคายมาสุดแล้ว
เหลืออะไรให้อะไรวะ
เหลืออะไรให้อะไรวะแบบเขามันทอนให้เธอละ
โชคดีอยู่นี่เพิ่นรับ
เออโชคดีที่มันครับ
<laughs>
ดีทุกคนบ่ได้เว้าลิ้นเด้อใส่ได้แท้ๆอยู่แบบบ้านน้องอู
เพิ่นติดกันเนาะ
อยู่บ้านน้องอูนี่แบบอาจจะเป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์แฮงว่าเราบ่เคยใช้เงินอันนี้เลย
เดี๋ยวพี่ปกติกันเลยเนาะ
อันนี้ปกติ
ใช้ปกติเรียนบาทเรียนยังใส่มาเนี่ย
<laughs> อ๋อ
อ๋อ นี่เห็นบ่ไปใช้แล้ว เดี๋ยวเราต้องหาแนวแนวไปซื้อไปซอกเฮ็ดกินอยู่นำเหืองเนาะ
อืม สุดยอดแล้วบัดนี้นี่
อืม
สบายแล้วบัดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเราสิเอาหยังไปเฮ็ดกินเนาะ หาแนวก่อนมื้อนี้นี่
อาหารเนาะ
อือ
ผักเทียม
แตงแปกเนาะ เบิ่งสิไปโซน โซนเป็นโซนเป็นซี้นโซนหยังก่อนเนาะ เอาเหรียญเอาหยังซื้อเนาะทุกคนเนาะ คักเว้ยอยู่ที่นี่ ปาน
มีสลีบ่
ปานประเทศไทย <laughs> แต่บ่แม่นประเทศไทยเด้อทุกคนเด้อเป็นประเทศลาวเนาะ
สลีบ่
อืม นี่สิเป็นสาลี เอานี่บ่อูเอานี่ดูจะกินอันนี้
สลีจักบาท
ค่ะบ้า
เอาบาทเอาเอาเอาเงินเหรียญดีกว่า
เงินเหรียญก็ได้บ่ได้เนาะ
นี่อุ้ยใจคักเว้ย
<laughs> ม่วนเนาะ <laughs> โอ้ยหอมเป็นตาแซ่บแท้ใหม่ๆติ
อืม
อืม
ใช้ได้แท้ๆเด้อนี่บ่ได้อยู่ไทยอยู่ลาวแต่ว่าใช้ได้ว้าคักเลยซาวบาทนี่
อืม <laughs> อยากกินเลยหอมแล้วอยากกิน
เอาแล้วเนาะ
หอมกรุ่มๆโพด <laughs> นี่ๆๆๆอูอันนี้ อันนี้โลสามพันหรือสามบาท <laughs> อันนี้ก็ซาวบาทเด้อเนาะ
ซาวบาทบ่แม่นซาวพัน อืม
นี่บ่แม่นซาวพันเด้อซาวบาท
เอาบ่ เอาบ่ซื้อซื้อติดรถไว้กินระหว่างทางขี่ไป
<laughs> หึ เอาวะเอาก็เก็บไว้ซั่น
เอาโลหนึ่ง
รู้จักอยู่บ่เอ้ยบ่จับบ่ได้ก็
อ๋อมาขายมาซบกับหม้อเอ้ย
จับเอาเราจับเอา เอาถุงเอา
อร่อย
โดยซาวบาทเนาะ
โลละซาวบาทน่ะ
โดยสบาย
สิบบาท
เออ
สิบบาท <laughs> ด้วย
หน่วยเน่าบ่เอาเด้อ <laughs>
เดี๋ยวให้
นี่ซาว
อา
เงินอันนี้อยู่ลาวไอ้นี่ไปใช้นี่ได้
<laughs>
เป็นยัง
บ่เคยใช้
เฮ้เพิ่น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 สงสัยเดะ
มากิน
โอ้ข้อยอยู่
มากินข้าวเราได้ใส่กัน
ข้อยอยู่ไซสมบูรณ์แล้วแบบเขาใช้แต่เงินอะไรเนาะอันนี้บ่เคย
ได้ใส่แต่เงินกีบ
แม
เออ่เงินบาทก็ใช้อยู่แต่ว่า
น
ใส่แต่ใส่แต่แบงค์ใหญ่
ต้อง ต้องไปแลกก่อนแล้วค่อยมาใช้
แม่น อยู่
เออ
ต้องไปแลกเป็นเงินกีบก่อน
พี้ติดอยู่ติดติดกันเนาะ
อยู่
เออ มันอยู่มอ
อันนี้อันนี้ใช้บ่ได้อันนี้เขาบ่เอาเลยอันนี้นะ
เออเขาบ่เอาเงินเล็กอยู่
แล้วข้อยก็เลยเก็บไว้เก็บไว้
อืม
เก็บไว้เรามาใจกันข้าวอ่ะ
เก็บไว้ มานี่บ่มานี่ข้อยบ่รู้ข้อยบ่รู้ว่าจ่ายได้แล้วค่อยมาเมื่อวานนี้ไปซื้อของกินเขาก็ว่าห้าสิบบาทซาวบาทอ้าวอิหยังคือเว้าเงินเด้ไทยบ่เว้าเงินกีบเลย
อยู่ที่มันมอชายแดนส่วนหลายก็ข้ามไปซื้อพุ่นมา
เนาะ
ตอนนั้นเขาจะเปิดตลาดนัดมีแต่ก้าวข้ามนำห้องเฮียงไปแล้วก็ไปซื้ออยู่ฝั่งนั้น
เนาะ เนาะ
อืมโอ้มีตลาดนัดใกล้ๆนี่บ่แต่กี้
เออมันมอ อืมแต่กี้มีเดี๋ยวนี้ให้บ่
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ยังบ่
เขาจะบ่เปิดมีแต่เปิดด่านใหญ่อย่างเดียว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาบ่ให้บ่ให้ข้ามแล้วเนาะ แต่ก็ ไปกินข้าวนำกันก็อาจจะได้อยู่ นี่
แม่น
กินข้าวอยู่ระหว่างนำเมือง
ไปคันสมมุติไปเมืองเลยซั้นนี้ได้ฮอดอัน อันหยังล่ะ อีห้าสิบตังน่ะมาแต่อยู่ที่บ่จ่ายแต่อยู่ฝั่งไทยเขาเจ้าจ่าย
อ๋อ อ๋อ
อ๋อแม่นหยังห้าสิบตัง
เวลาเราไปห้างนะเขาจะทอนให้ก็ห้าสิบตัง
มันมีเหรียญห้าสิบตัง
อีเหรียญสี่ของพอ
อ๋อแม่นเด้เนาะ
ห้าสิบตังเออห้าสิบตัง
เราบ่มีติ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดไปไปไปซอกซื้ออีก
เรานี่คือบ้านนอกนี่แหละ ตื่นเต้นเลย
<laughs>
น้องเห็นไปซื้อกิน อู้ บักเล่นหลายแฮงเนาะ
เบิ่งเบิ่งแต่เพิ่นน่ะแบบว่าเขียนเขียนอยู่ในป้ายเนาะอูเนาะ
เนี่ย
อยู่พี่นี่ก็แบบซาวบาทเนี่ยเป็นตลาดลาวก็บ่แม่นอาจอาจจะมีเขตอื่นนำเนาะทุกคนเนาะ
สามบาท คันมีรถใหญ่เนาะ ซื้อใส่รถใหญ่
อืมคิดฮอดอ้ายแง่คิดฮอดอ้ายแง่เลยเห็นเขียดนี่อืมโอ้คิดฮอดอ้ายแง่เลยเนาะนี่เอามาเก็บแล้วก็ขายโอ้สุดยอดเนาะ
ไม่อยากว่าตัวหมดเลย
ฮะ
เราเข้าไปทางคุณปะ
ไปนี่อันนี้โลละซาวห้าอันนี้โลละซาวห้าบาทอยู่มะเกี้ยงอันนี้เนาะซาวห้าบาทสามสิบบาทแต่ว่าเพิ่นก็น่าจะนำเข้าจากประเทศไทยแหละเบิ่งทรงละ
ห้าบาท แม่น
อยู่นี่นี่เพิ่นเอามานำมาเห็นบ่ทุกคนสินค้าแม่นสินค้าไทยหมดทุกคนเดะสินค้าไทยแล้วก็เครื่องของก็เป็นคนไทยเองคันสิว่าเขตนี้ก็เกือบแม่นเกือบแม่นของไทยเบิดแหละทุกคนอยากว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์พู้นแหละทุกคนเสื้อผ้าหน้าผมนี่ทุกคนเบิ่งนี่นี่แม่นเบิดเลยนี่เนาะโอ้ทางนี้โลสะสามสิบห้าเพราะว่าตัวตัวของเราเอาเมื่อกี้มันมันอยากมันอยากเก่าแหน่บ่เอา
กินสตรอเบอรี่บ่ ฮะ
บ่เอาตัวเราเอาเมื่อกี้มันอยากเก่าแล้วเพิ่นเลยขายซาวเนาะอูเนาะ
ฮะ
เกลี้ยงเดะแต่ว่าบ่อนอื่นขายซาวห้าสามสิบเบิด
แม่น น่าจะเก่า
แต่ก็กินได้อยู่ดอกเนาะนี่ทุกคนเบิ่ง <laughs> เบิ่งแต่ชื่ออันนะหนังสือทุกคนยังเป็นภาษาไทย
ยาพื้นเมือง
หนังสือยังเป็นภาษาไทยอู
เออ
<laughs>
ยาแก้มดลูกหย่อน
เบิ่งเบิ่ง
มดลูกอักเสบ
<laughs> ม้ากระทืบโลงโอ้เป็นอันนี้เนาะ
เออ เขียน
ยาสดยาสด
อันนี้ไม่อันนั้นไง
กำลังเสือโคร่งว่านปากมดลูก
เขาเจ้าเฮ็ดอัน เขาเขียนภาษาไทย
เออคือไป มีฮอดหนังสือไทยหนังสือลาวทุกคน
ปนกันเลย
นี่เด้อันนี้ อันนี้หนังสือลาวแต่ว่าอันนี้เป็นหนังหนังสือไทยนะทุกคนเนาะนี่โอ้เด้ๆยาแม่นอมักนะ
ยาหยัง
ยาดีนี่แม่นอเคยฝากมาซื้อ
อ๋อ
อยู่ตามตลาดอันนี้ก็มีคือกันเนาะทุกคนเป็นยาปัวอ่ายาปัวผิวหนังว่าซั่นซะเนาะอยู่พี่นี่เท่ดีม่วนดีใช้เงินบาทซื้อเนาะโอ้บ่ได้ซื้อของกินสุกไปกินน่ะมื้อเช้านี่
เบิ่งก่อน
อืมโอ้ปิ้งไก่ขนมขนมจ๊อกน้ำหวาน
เอาพวกเนื้อวัวบ่
ไป ลองถามเบิ่งโลจักบาทอยู่นี่ โอ้ ซี้นหมูซี้นงัว
ซี้นหมูโลจักบาทเจ้า แปดสิบบาท ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท
เออไม่แปดสิบร้อยแปดสิบ
โลละเก้าสิบพันกีบ
แม่นบ่
แม่น โลละร้อยแปดสิบบาท อยู่ฝั่งลาวเด้ทุกคนโล ซี้นโลหนึ่งโลละร้อยแปดสิบบาท
อันนี้ซี้นงัว
บ่ต้องคิดเป็นเงินกีบเลยอันนี้ โอ้ ซี้นบ่แม่นซี้นงัวติ งัวก็งัว งัวน้อยติบ่
งัวนกงัว
เบิ่งจากซี่โครงดิ งัวก็น่าจะเป็นงัวน้อยนี่นะ
อิหยังกิน
หือ
อิหยังกิน
ปิ้งบ่
ฮะ
ปิ้งบ่เฮ็ดหยัง
บ่มีหม้อบ่อยู่อันปิ้ง
ซื้อแต่ปิ้ง ปิ้งเทื่อเดียวแล้วก็เซา <laughs> รวยเกิน
ใส่ รถบ่ได้
ใส่หม้อได้อยู่
เอาให้
เมนูหม้อ
ตอนเช้าสิกินหยัง
ตอนเช้ากินของกินสุกบ่อยู่พู้น
มีมะเกี้ยง มีดองแดง มีอยู่นี่
เอาหยัง ไปไปซื้อของกินสุกอีกไป
อืม ไป
นี่ทุกคนมาเบิ่งของกินอยู่แก่นท้าว โอ้ กวน กวนมะขามทุกคน
ก่อนมาข้าม
กล่องเท่าใด
อันนี้ตรงห้าสิบนี่สามอันร้อยครับ ส่วนมะข้ามพันบ้านเขา
อันนี้อันนี้สามขวดร้อย อันนี้ขวดห้าสิบ
เออ เอออันนี้ตรงห้าสิบ สี่โมง
อันนี้ขวดน้อยขวดเท่าใด
ฮะ สามอันร้อยบาท
อันเดียวดิ
อันเดียวสามสิบห้า
สามสิบห้า อืม โอ้ย คันแม่อยู่แม่คือสิอยากขนาด
นี่บ่เอาร้อยหนึ่งเอาไอ้
หือ
สามอัน
โอ้ย เอาไปบ่ได้แหน่
เอาอัน
หือ
อันนี้ขนมหยัง
เขาสร้างพยา
ข้าวสังขยา เออ เอาสองอันเว้ย อันนี้จักบาท
สามอันสองห้าบาท
สามอันซาวห้าบาท
เอาบอกก่อนมาข้ามเหรอไอ้
อันนี้ มันบ่มีบ่อนไว้น่ะแหม <laughs> ลูกเอารถจักรมาเครื่องหลาย อยากเอาไปฝากแม่น่ะ แต่ว่าแม่อยู่เวียงพู้น
บ่ น้ำน้อยก็ได้อยู่สามอันหนึ่ง
เอาอันนี้เอาซะเทื่อหน้าก่อน มันมีอันใหญ่อันน้อยบัดนี้ ส่ำกันเบิดวะ
ทำกันหมดไอ้
เออ เอา เอาสามอันเนาะ อูเนาะ อันนี้จักบาทเกาะ
เอาบ่ได้บอกอุบใหญ่อุบหนึ่งเอานะห้าสิบบาท
สามอันสองห้าว่ะ
ซาวห้าบาทวะ
สามอันสองห้าบาทละ
อืม
ขอบใจ ก่อนมาข้ามพันสี่โลเมตรก่อนเมื่อวานนี้
แล้ว นี่ข้าวสังขยา เป็นน้ำหวานเนาะทุกคนเนาะ หลายแนวอยู่ อยู่นี่นี่ เป็นเครื่องในก็มี เป็นปิ้งไก่ก็มีเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่าซื้อเงินบาทละ อยากซื้อหลายแนวเว้ย อืม ไส้อั่ว แต่ว่าเป็นไส้อั่วปิ้งคือสิคักอยู่ โอ้ เบิ่งแนวกิน
เจ้ากินอันนี้บ่
หือ กินหยัง
ลาบ
เอาไหม
เราบ่เอาติ
ก็โซซี่หิวข้าวเนาะโซล่างๆนี่มาจับให้ก่อนถึกบ่ถึกมือบ่
เท่าไหร่นี่น่ะ
อันห้าสิบ
สาวห้า
บ้านละแกงบ่ไปเจ็ดสิบเอาไหมลูกเอาบ่
สองห้าพัน
สาวห้าเอาลาบเอาส้มบ่
ต้มเอาบ่ลูก
ข้าวนี่เนี่ย
เขาหน่อยนะนะลูกเอาแต่ลาบติ
ลาบบ่เยอะถ้วยจักบาท
ลาบห้าสิบลูก
ลาบห้าสิบอันนี้เด้
อันนี้สิบบาทเป็นหกสิบ
กดเหรียญให้ก่อนเนาะ <laughs>
คันต้มก็เอาใส่ก็เป็นเจ็ดสิบ
ห้าสิบ เจ็ดสิบบาท
ห้าสิบบาทแล้ว
คนเหรียญกันเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าตกลงอยู่ลาวอยู่ไทยวันนี้สามสี่เพิ่นคือว่าอีนี่มันคือไล่เงินบ่เป็นแท้บ่ค่อยได้ใช้เด้อบ่บ่ได้ใช้เลยหาเอามาใช้นี่อยู่บ้านบ่ได้ใช้
แม่นแล้ว <laughs> ขอบใจลูกเอาไปเอง
นี่ไปซื้อข้าวเนาะซื้อข้าวแล้วก็เมือ
ไป ไปซื้อไปหาซื้อข้าวก่อนมานี่ อูคำว่ากินข้าวเปียกกินเฟอบ่ไหวละเพิ่นว่าเดะกินคุมื้อคุมื้อหลายเนาะทุกคนบ่ไหวอีหลีเดะ
มีข้าวเพิ่นขายเอาข้าวแน่
อืม ซื้อข้าวเหนียวแหน่โลจักบาทนี่
โลห้าสิบลูก
โลห้าสิบบาท
อย่างเขานี่
เอา เอาครึ่งโล
อันเดียวกันเลย
โอ้ยอันเดียวกัน
สองห้าบาทเนาะ
แม่น
ห้าบาทนี่ใช้ไปใช้มากับมือ
ใส่มันลูกไปบ้านลูกแล้วบนใส่
<laughs> คลิปใส่อยู่นี่เนาะ
ใส่อยู่นี่เลย
ไปบ้านลูกเราบ่ได้ใส่เนาะ
ลูกบนได้ใส่เอาให้ได้เงินนี้
ห้า
อืมเรียบร้อยอันนี้เครื่องโลเนาะทุกคนเนาะอยู่นี่โลละห้าสิบบาทสองห้าพัน
เงินเฮีย
เฮ็ดเหรียญหล่นละ
เก้าสาว
ห้าถูกบ่
มีแต่เหรียญเบิด
ใส่ดีดี
สาว
แม่นแล้ว
น่าซื้อเนาะ
ใจ
ขอบใจเด้อ
โอเคเนาะทุกคนมื้อนี้ก็ซื้อเครื่องมา
เราซื้อซีนนี้
ฮะ
ครบเซต
เออ
ลูกไม่ได้เราซื้อนี้
โอเคเอาไว้มื้อหน้าก่อนอันนี้นะยังอยู่หลายมืออยู่
ใช้มื้อเดียวจนสิเบิดละ
ว้า เงินเหรียญบักหลายๆเลยเท่านี้
ราคาก็บ่ราคาเว้าเงินบาทคือว่าธรรมดาเว้าเงินกีบคือว่าอยากแรงอยู่เดะ
แพงอยู่
เนาะ
ลาบสาวห้าลาบห้าสิบบาทสาวห้าพันแพงเด้
สาวห้าพันกีบปกตินี่ซื้อมีแต่ประมาณสิบห้าพันเนาะสิบห้าพันซาวพันเนาะ
แต่ว่าซีนมันก็แพงช่วงนี้
อืมไปแต่ว่าซี้นโลหนึ่งก็โลละร้อยแปดสิบโลละเฮ้ย
นี่
อันนั้นซี้นหมู
อันนี้พวกเรามาใช้เงินบาทให้ทุกคนเห็นแท้ๆเลยบ่แม่นแบบเป็นการแบบว่า
บ่แม่นเฟกเนาะ
บ่แม่น fake เด้อ
บ่แม่นเฟกบ่แม่นนัดเพิ่นไว้นี่ๆทุกคนคิดเบิ่งว่าปลานี่เขาเจ้าเขียนว่านี่โลละบ่แม่นสองแสนแปดเด้ทุกคนสองร้อยแปดสิบบาท
อืม
อันนี้ร้อยบาทอันนี้ห้าสิบเนาะทุกคนห้าสิบสี่ร้อยมีหลายอันที่ต้องเลือกเนาะทุกคนเบิ่งโซ่งโซ่งจากฝั่งไทยเลยแบบนี้เห็นเห็นไอ้วันเคยใส่อยู่เนาะทุกคนแล้วก็เบิ่งเบิ่งพวกข้าวเปียกพวกเฝอนี่บ่รู้ว่าถ้วยละจักบาทพวกนี้
มึงขอบคุณฮอ
อืมมีหลายแนวอยู่ข้าวปุ้นร้อนก็มี
เพราะว่าตอนตูเสื้อจะเข้ามาลงกินข้าวปุ้นฮอน
โอเคมาทุกคนตอนนี้นี่ก็คือมากินข้าวเช้านำกันนะทุกคนเนาะโอ้อันนี้นี่แจ่วก็บ่เข้าเดะล่ะเพราะเราก็ปิดไว้อยู่ได้อยู่ดอกเนาะ
เออ
มีแจ่วนะทุกคนของกินเก่าแล้วก็จะกินบักสาลีฮะ
อันนี้ อันนี้เขาเอาแล้วเนาะคันกินม้วนเขาใส่ถุงละ
เอาลาบดิบว่ะ
เอาไว้รับสุกเหรอ
ลาบดิบเด้อน่ะ
เอ้าเขาเชื่อรับสุกเด้เขาบ่ได้เบิ่งเลย
จักสิ กินจั่งใดของบัดนี้
กินเลยละมีดองแดงให้ทุกคน
ลาบดิบอื้อหือ
อ๋อ
แซ่บชิมเบิ่งอู้ปานรสชาติพ่อข้อยเป็นคนเฮ็ดเลย
เหลือเหมือนกันเนาะ
ชิมเบิ่งชิมเบิ่งเป็นใด
อืมอืมอืม
แม่นบ่
อืม
แซ่บอีหลีทุกคนบ่แม่นน้องเว้าเครื่องเทศบักอีหลีอื้อหือ
หอมเครื่องเทศแฮง ใช้เงินเลยเหลือจะหมดเลย
เหรียญเบิดแล้ววะ
เหลือบ่เกินห้าหกบาทละ
เกือบหมดเนาะ
มอง
คักอีหลีทุกคนใช้เงินบาทอยู่ลาวจ่ายเงินคือว่าม่วนๆอยู่
ม้วนได้เฮ็ดเป็นคอนเทนต์เลยนะ
ยังแบบว่า เก็บไว้บ่กันโดนตัวก็เก็บไว้กระเป๋าจนแบบ
มันใช่แบบว่าเป็นคอนเทนต์บ่
อีละ
มันก็เป็นคอนเทนต์เนาะ แล้วว่าสิว่าอีกมุมหนึ่งก็คือ เขาถ่ายคอนเทนต์ที่เป็นการใช้เงินแท้ๆในชีวิตประจำวันของประชาชนอยู่ที่นี่ค่ะทุกคน แบบว่า เฮาบ่ได้เมคขึ้นมาว่า รับเอาเงินใครค่อยเด้อและค่อยสิอันนี้เฮาบ่ได้นั่นเลย
แม่น
เขายังบอก จ่ายรถน้อย เดี๋ยวกลับไปบ้านเจ้าแล้วก็บ่มีความหมายแล้วให้เด็กน้อยลิ้นแล้วว่าจิ
<laughs> เพราะว่า อั่น เรามาจ่ายอยู่นี่ก็ ที่จ่ายไปเนาะจ่ายไปแล้วก็คันสิมีโอกาสได้เข้าไปก็มีแต่เข้าไปไทยแหล้วจึงได้ใช้เนาะอูเนาะ
บ่
แต่ว่าเขตเมืองเงินเขาเจ้าน่าจะใช้อยู่เงินบาท แต่ว่าเฟกบ่เฟกทุกคนก็เบิ่งตามป้ายแหละทุกคนเขาเจ้าก็สิเขียนเป็นร้อยซาว สามสิบหรือว่าสี่สิบอิหยังเขาเจ้าเขียนเป็นเงินบาทเบิดเนาะ
แม่น แล้วก็ เอ่อ เขตบ้านลุงอุ่นนี่ก็ใช้ได้เงินบาทน่ะ แต่ว่าต้องเอาไปแลกเป็นเงินกีบก่อน เขาก็รับอยู่รับแลก
หลัง หลังหลังนี่เขาบ่ให้เขาบ่ให้แบบใช้
หลังๆนี่บ่ได้เลยบ้านลุงอุ่นน่ะ
บ่ได้เลย
หลังๆนี่ก็คือ
ต้องได้ไปแลกอย่างแลกอย่างเดียวจึงใช้ได้
แลกอะ ต้องแลกอยู่ธนาคารอีกเขาถึงจะให้แลกบางบ่อนเด้
แม่น โอ้โห เดี๋ยวนี้อยากยากแล้วทุกคนเนี่ย แต่ว่าลาบแซ่บอีหลี เออกิน
เหลือใช่
เอาน้ำมันออกบ่
นั่นออกไปแซ่บ
หืม
เอาเอาไป
เนาะ อยากกินอันนี้อยู่แต่ว่า บ่มีถ้วยใส่ ที่ขอยืมถ้วยสามก่อน
อืม
บ่ได้เด้อ
เอา ตอนนี้แปดโมงสิบสามทุกคน
นี่ ใครอยากมาเที่ยว เขตแก่นท้าวนะทุกคนเนาะก็คือ เอาแต่เงินบาทมาก็ได้ <laughs> แต่ว่าบางทีก็อาจจะได้เงินกีบกลับเนาะอยู่เนาะเนาะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะบ่มีเงินบาททอนให้หยังประมาณนี้แต่ว่าน่าจะมีอยู่เนาะ
บ่ดอก
ชีวิตประจำวันเขาก็แบบใช้เงินบาทอย่างปกติอยู่แล้วทุกคนเอาน้ำออกหน่อยนึงเนาะ
ใช่เลยตอนนี้น่ะ
ออกหน่อยนึงค่อยว่ามันสิจับยากโหยบวง
อืม
กินเบิดอยู่บ่
อืมจิบตีนเหยียบตีนค่อย
เอออื้อบ่หมดซั่นดอก เออเหยียบตีนมันบ่ นี่ผักกับ ผักกับลาบ <laughs> ผักกะ
อืม
กะหล่ำเป็นจั่งใด
มันบ่ส่ง
มันยังบ่ฮอดบ่ส้มเทื่อติบ่ อ้าว อ้าวคือเป็นแบบนี้วะ
อืม มันอย่างคือหวานเนี่ย
เขาเจ้าหลงใส่น้ำตาลวะ
ปกติมันต้องส้มๆเนาะ
เออ
ตายแล้ว <laughs> ตายแล้วค่ะ
ก็หวานว่ะ
ใช่เหรอ
เอออยู่พี่ตั้งหวาน
บ่อยเหรอ
แต่ว่าเป็นอย่างทุกคนลาบแซ่บละแซ่บอีหลีมีใบขี้หูดมีหยังหอมก็หมักเผ็ดอหย่างเขาเจ้าน่ะมันแบบหอมพอดีเลยสองห้าพันกีบหรือว่าห้าสิบบาทข้าวสังขยาอยู่ไทยกับมีเหรอ
อืม
ข้าวสังขยาอ่ะ
อืม
นี่ทุกคนเป็นประมาณนี้เนาะโอ้บ่ไหวละทุกคนสำหรับคลิปนี้ตัวที่ขอตัวลาทุกคนไปก่อนซะเนาะบ่ไหวอีหลีมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องโต่ยโย่ยสองล้อพาเลาะด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจผมของคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้เราสิขอตัวลาทุกคนไปก่อนสบายดีบ๊ายบายทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ่ไหวแล้วต้องได้ปิดด่วนละ <laughs>